ครับครับครับ วันนี้วันที่16มีนาคมพุทธศักราช2568เป็นครั้งที่63แล้วของการสวดมนต์ที่ข้าพเจ้านางกัญจั์บสิ์ขอสว์ส่งสวดสพระสุภพอรีต่ำต่เป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่กบูชาทั้งหลายข้อของข้าพเจ้าตรงตั้งมั่นมีสติระลึกด้มีสมาธิจดจ่ในอัคคระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยแต่บทที่หนึ่งจุนนุมเทวดาสมัตาจักกบารีสู้อัตตะละขจันตเทวดาสัทธมามุนเทราชสัสนั latar beserta meja karena pembina khatih tena santri yang murni bahwa baca nang satwa sama sama nakaroi yang manda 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 sama sama nakaroi sama sama nakaroi yang manda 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 Wato wato samas wata sa, beri habos sa taisa na na kamana kanta butang sana na nga chami samang sana na nga chami samang sana na nga chami tudi yang bi butang sana na nga chami tudi yang bi samang sana na nga chami tudi yang bi sangkang sana na nga chami, yang bi butang sana na nga yang bi samang sana na nga chami yang bi sangkang sana na nga บทที่หกบทสวดสัจจคิริยาคตานัทถิมีสันนังเงินยังพุทโธมสันังวะาลังอินเทนัสัจวัจิเนะโสติมีเหตุสัพพะทานัตถิมีสันนังเงินยังธรรมโมมสันังวะาลังอินเทนัสัจวัจิเนะโสติมีเหตุสัพพะทานัตถิมีสันนังเงินยังสังโุเมสันังวะาลังอินเทนัสัจวัจิเนะโสติมีเหตุสัพพะทา

orang punya kita menghukum hati.

sucing samari mana tadi mahu samari na tena semua nabi satu hitam bidang mana tanah berintang tena satu tena sebati hundu ye ada satu tambah satu aja tadi itu nih gua nih hodi tidak kini ya suka sesa sah wakai tes itu nih nih mah hawaran nih tampil sengkir tanah menitang itu nasa itu nasa waktu hodi ya suka juta masa hara hina nih masa senam itu waktu peta ama tami kaya hara tambah tani bodem bisa menaik tampil sengkir tanah menitang itu suwati itu nasa waktu hodi itu nih kilo batu bing situ dia apa apa tapi asama kambiyo tuh apa masa polisi sama tami yoleh ya secara nih wajib apa seti tampil sengkir Ede na sate na sobat hondu yeli ya sitani wi yanti kam hila panye na sate sitani kan cabe te hondu kuma sama tana ngata mama ri yanti ham wi puti ada tana mani tanga te na sate na sobat hondu sahan hafa sana sana mba haria te sota ma shi hita pabu nti saka yati wapi yati tiki nti jadu haba yahi jawi pabu to ta ta pi tana ni apa pabu katong cham di zangga da tana mani tanga te na sate na papa kang ta yana jayu ta te ta saba apa pabu sota saba shi ta ta ya pabu ta ri ta saba sabu ta kita na sa te nasa watihon to bana po kumbiya sa pucuta hiki mahana ma sepatete mincing heta to pa mang na ma warangate sa yi e ba kaming ba na ma heta yatiang piput heta na pa nitang te na sa to ba ro warangate ro to wara haro ano na ro na ma warangate sa yi tang piput heta na ma nitang te na sa te na sa watihon to kina ngura na ngawang na tsisa mo brata ji ta yati ke ho kina pisa brodashi san hanapiti raya sa yam pa po.

chúng tôi bị nhà nặng thì tăng số sân số thì tôi cho bị thăng

อย่าไปทางเชบาสัมผัสสะเยรปติเวทยิต่างสุขของบาตุของบาถุมาสุขังบาตมีอรที่ต่างกันอธนต่งอธิต่งคขีนาโสกขีนามขีนาอธิต่างเฉติยาชะทำมะลนโสเกหิปิเวหิทุขหิดนาเสหิวิยาเสหิทีตันงติวะมิกะติตตตาทิตากาย่วมนานงที่ต่างกันจสัมผัสโสที่ตอย่าไปทางกายสัมผัสสัพอจยาปิเวทาิต่งสุขัองบาตุของบาถุมาสุขังบาตบีอะไงอธ่ต่างกันอันที่ต่างอันที่ต่างราคขี่หนาโสขขี่หนามอง บุญนาสัยขี่พิจารณาสัยขี่ที่เต็มตัวตามนั้นมีมนุษย์ที่โตธรรมะที่ต่างมนุษย์วิญญาณังงานที่ต่างมนุษย์สัมพัสดวิจิตโตอยากไปทำมนุษย์สัมพัสดพัชยาพัชย์ติวิทย์ที่ต่างสุขของว่าถูกของว่าถูกมาสุขของว่าตัดผิดที่ต่างแก้ท่าที่ต่างอะไรที่ต่างหลักข้อขีดหน้าโทสขีดหน้ามองขีดหน้าที่ต่างสติญาชั้นละมันเรียนนั้นสุขขี่ปฏิเสธวิถีทุกขี่ดูบุญนาสัยขี่พิจารณาสัยขี่ที่เต็มตัวตามนี้ไอ้บางภาษาคือช่วยสุดตัวอะไร เรเป็นสุขิริพินทตติคืิญานิพินทติสักคสามสิบปพินิพินทติยางเทางสักคสามสิสองปีเชยาวเป็ติ่วิจัยยตังสุขังวาทุกังวาทุมาสุขังวาเรามีพินิพินทติเราจะมีพินิพินทัตติสักเที่ยงสุขภิริพินทัตติสักตาตุวิญญาณในพินิพิทัตติสักตาสามสิบสองปีในพินทัตติอย่างเป็นทางสักตาสามสิบสองปีเชยร์ยาวเป็นชาติที่วิจัยยึดตังสุขังว่าทุกครั ศัสนาปินิจินาติเชืบาฮาญี่ปินิจินาติและสัจปีนิปินาติชืาฮไม่ญาณเปินิปินาศติชืบาฮาสัมภะสัพพิเปินาศติยาปิทังชื่อบาฮาสััยาปิสัตวิเวเตยตังสุขังวาทุกังวาทุกมาขังวะต่อสิมินิปินาติกะเจ้าสมิพินิปินาติพระสัพพิสุปินิปินาติแก่ญาณเปินิปินาติกะเจ้สัมภะสัพพิเนปินาติญาปิทังาจะสัมภะสัพพชายาปิสัตวิตเวเตยตังสุขังวะทุกัง นนพินาตนีพินางเวราชติวิราคาวิมุติวิมทมิมุตมิทียานองทุกขขินาชาติวิสิตังพมาจริยังกตังรนียานาบรังกฐตายาติวาษานาทีตีมัวจะกวะอาตมนะเต่ิกูวะตวภาษาังวินันทูเมศมิจัมบานะวยักษ์ะสมิป็นจมบานตาซาิภูสหัสสานุปัฏฐยาสมิหิจิตานิมุจิงสุเต

ละเพจตสังขารเลสุเองัสังขารหุนตัวเอวบางเมสังขารมาสุสติจะสมาจะคบกับเวสังขารนะต่สมาสังขารภาชยจะสังตินจะละติสังขารเลสุเอวงเมสังขารหุนตัวเองงเมสังขารมาสติวิญญาณังนะตาวิญญาณังจะททงปิกับเวสัินะงวิญญาณังาชยสังตะะวิญญาณเองไมวิญญาณหุนตวเงเมวิญญาณัมาหสุติจะสมาจะกบกัเววิญญานะตสมาวิญญาณังภาชัยจะสังตินัจะะปิวิ

suku mawahiina ma penita bayan itu desa tiga wa sebang pang netang mama neso masa minum neso atau tiu metangin sama penjaja se tapang ya kasih beta nanti tanah kata pacuan naja tau apa itu warori kebawa suku mawahiina ma bayan itu desa tiga wa beta netang mama neso masa minum neso atau sama penjaja se tapang ya kasih sinyati tanah kata pacuan naja tau apa itu warori kebawa suku mawahiina ma penita bayan itu desa tiga wa sepa sih sinyati netang mama neso masa sama penjaja se jadi kecil sangkalatita nak kata pacu, karena acah tak apa hidup itu wajar dikasih summa wahinah, mamani tembayan tu desa, kira bahasa pisan kalanya tentang soha masih minum meso, tapi ini tentang sama penjajah itu sepanjang yang kita pindah nangerti tentang kata pacu dan nang acah tentang apa hidup itu wajar dikasih summa wahinah, mamani tembayan tu desa, kira bahasa pindah nang tentang mamani soha masih minum meso, tapi ini tentang itu tentang sama penjajah itu sepanjang bahasa pisan itu besutubaria, sahuk kalu bahasa pindah kita tibiran aja pindah tib, sejajar pindah tib, sangkal itu pindah tibinya nanti pindah pindah tibinya nanti pindah pindah tibinya nanti Maja tihut yang nangutuk hina catih busu tang mamata ria kata ngarania, napa langat hatayati busa nate dihiti mahu cat pukau ata mana menabat bau kia, piku pukau pasi tang masamin capa nang pohia karna nang samih manyaman dipata bau lupa saya sawi hijit tani mimutin suti, matih siksih yang

anh thấy gì thấy gì cho luôn cả thao túy tôi phát tài yêu phương nam sơn thì phát tài phúc văn anh hao sơn này yêu phương sáng hành chạy dắt nam yêu phát sanh đi tang qua phát sanh đi chưa yêu về mới về số cho ba số thứ về số này thì ta phát tài cầu sanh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  thì ta khôi thì bắt ta cầu sanh cầu sanh cầu sanh thì ta khôi thì bắt ta cầu sanh cầu sanh cầu sanh thì ta khôi thì bắt ta cầu sanh cầu sanh cầu sanh thì ta khôi thì bắt ta cầu sanh cầu sanh cầu sanh thì ta khôi thì bắt ta cầu sanh cầu sanh cầu sanh thì ta khôi thì bắt ta cầu ra theo ta bảo cô mang hàng hóa gì thì tôi làm việc của số cho nó chút các mang số sáu thì bà này ta nick hay thì ta nói, nhân thân gì ở đâu không đi, bản đi ta đi. tôi mang hàng hóa gì thì tôi biết rằng xin là cái gì thì tôi không biết, không biết gì thì tôi không có bảo gì không, mà tôi chỉ biết là cái gì là cái gì, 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 cái gì là

Kita di kita krikha kara nggawa hitata sama hita, khususnya pasal dinaro manga samusamimang otoda manasabu, tapi kaseti nama wabi ya puyo pencatete ya ke bawa wani ke bedo batawe kata omate jesus asabu ya pikan nati bisa nata mika bote tae papama kaloong setelah pun saya sangat senang kerja sama punya nang menurut sana saya pikir setama tak pun saya sangat satu sering saya sangat menurut sana masa semua pikir dan tempat aku bisa apa buka mungkin dasar bahan biaya ya cukup mah itu kau menteri setelah saya wow kita orang ini tapi kalau kita ini seminggu kita hidup bawa sos setelah saya sama jaga aku ide itu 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 mana itu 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 mana mana aku mau ya kalau sampai mana karena ide mana mana karena Piku natawani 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 natawani

कवंता तातुलोसिस तथा थलमनना थसोवन निको पबथवसे सम या बिनोदा सांग मन जाने का था या गुके दोवे के नोवी दोतबी तो सा हताना नगा मा जे तो ताकिन मनने मन थापना तो मनजो तेवसो तो मताली तो नै नो तखन लपना लला था सो न तो प आकु पता जे कोते बाथिं बोलो सोरियो बासा सै तेजे जे जाला शाना अनबासा रा जुपी मथमाना पिकमों पिकनो समति मनाथा को नापसाना खबेसला सादा चक्का कमरा सादा आको या खासा ताजी पी या मनथा तलाखा जा कोया खा सेनो रावनो मखा ना हो सोफा खातिबना एना खाला सेसा सालान तेजी बाजे जा पिव सुथा चको या แต่บัณฑิตมัธยมต้นตีตาสุวรรณในศาสนามังพระพิัญญสัทนาคลาชาลมาสุสุวรรณตัวเขมมากสิบุตรสันหาหิวจะหิวบ้านยันตานคสุวรรณนะสนนธรรมกังสุภังชิตาบจราหาเชนอสุมาสมุทังอุราสิตาปัตุรวาสุปฏิเทธีมันตุยสสีโลกะรังจามาภิสิมา Azo la tana wisa tawa patai tete tete tawa hana tona moti tsa hana tana tappa diputau naang sappi wero tana ma kasa naia hitua paling seina ngelupa pa kamo sami yos hani patai ntei pipi naang samiti wana po tatai wata patai wita wete wai wai yota taka na wero na tewa somoti samita karo nakika kaita aku tewa jasasi nososeta jasasa kaya sappeda natawanino ite mento hiti menta wana nguto jasasi nema na ma na pikamu hi wana tsemene mana mitu jasai wasa halita asama jatuhia ma jata supanesa tewa tsa tsa ma kuburo kita tuya supanesa tewa tuya ma kuburo kita na katanipuro kita wa aku mana pala hakaposo na poso poso hi wase kopa

หนูาขู่เพรนะคณสงฆ์ทำถ้าจะขยายหันไปมุกขขุ่ที่ว่าไปจัดงานสตา์มันตาหารก็ามีสกัดใจกะสินนนที่ย่างเขาอคา nasional jadi apa bisa tuh saya terus saya kaya sampai dengan lawan ini jadi menurut tuh teman mana bisa kamu kimia tuh kita kata kata ya saya nomor kita kalau masih ini nama asuhan ini malah di nomor aku aku pernah ini kita saya terus saya kaya mana mana bisa saya nomor nama nabi kamu pun nanti teman teman saya terus saya ini kaya sampai ini sama bos saya tadi pakai orang untuk teman asuhan dia mau tanah nanti mana kamu nga pa ko ng mahaba 'yung dito ว่าเป็นหน้าที่มันโตที่สามารถยุ่งเรื่องสังคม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 

ยันชนะนุภาพเวนะตุตระสันปตัมังฆลานุภาเวนะสัมพันนาสิยาณุภาเวนะเกตุมานุภาเวนะสัตเปรตมิตานุภาเวนะสัตอุปภพมิตานุภาเวนะสัตปะรณะภะลามิตานุภาเวนะสิรจตมัติมันยานุภาเวนะปุถานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะทิชนุภาเวนะทิชนุภาเวนะภะลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุรูวสีจตุสหัสธรรมานุภาเวนะนวโลกุตระธรรมานุภาเวนะทักขิคัมขานุภาเวนะอัทธสมภะติยานุภาเวนะเชลัพยานุภาเวนะจตุจิติยาน

อีต ja no ังนานะว่าขมยยามปฏิการแค่น่คตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่พปลไปแล้วแล้วบุคคลหวังถึงที่ยมมาไม่ถือแต่ถ้าตีตามมาเห็นถึงารปฏิาะตังสิงใดที่ลงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนรบไปแล้วแล้วถึงที่ยางมาไม่ถึงก็ยังเป็นอไรมาไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังดาธาสาบสติสังยังสังขปังตังวิปรามานิพรุเยเขบุคคลนั้นเห็นแจ้งทำวาปัจจุบันไม่ง่ายไม่ควรแค้นธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งท่านป ทังลายเอวังมีหาาวแต่เป็นกอต่มนง้างต่างพรเกาโตตสันโตจิกเตมุนิตมพราะวนี้ผู้สงบย่อวยบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกิดขันทั้งกลางวันและกลนนั่นแหละว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนิดใดบทที่สิบเจ็ดอภินันทัเวกขณปทาสราทำมมีฉันนังนันติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมพ้ความแก่ไปไปไม่ได้ไม่อย่าดีทำมามียาดิเงนหน้าตีตาเรามีความเจ็บแค่เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความเจ็บแค่ไป ของเราของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมจาามีกรรมมาทายาทกรรมโยนิกรรมมาพันธุกรรมปฏิสาระนะเรามีกรรมเป็นของของตัวมีกรรมเป็นที่ผู้ให้ผลมีกรรมเป็นการเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่ผู้กระเสริญกรรมมากระีสามีกรรยานังว่าปราบกังว่าแต่สทายาธิบาบิสามีเราจะทำกรรมอนใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นเทวาะคือว่าจะต้องจะรับผลของคำหนังสือไปวางมีเหตุเพีทำบทเจะิกขิจตะพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทวนทุวันเทินเดี๋ยวมาต่ออีพีสองนะคะบทที่สิบแปดนะคะ